อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสลามัตรอห์มัตจงประสบแด่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ ครูชื่อครูอาดัมนะครับจะสอนในรายวิชาฟิกฮ์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการกู้ยืมนะครับ อัลกอรบ คือการมอบทรัพย์ให้แก่บุคคลหนึ่งนำไปใช้ประโยชน์และนำมาชดใช้คืนในภายหลัง นะครับหมายถึงการให้ยืมนะครับการให้ยืมภาษาบ้านเราว่าการให้ยืม หรือนำไปใช้ประโยชน์โดยไม่มีการชดใช้แต่ว่าการไม่มีการชดใช้หมายถึงว่า คนที่ให้ยืมนะครับไม่หวังจะเอากลับแต่หวังในผลบุญของอัลเลาะห์นะครับ ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยเป็นที่อนุญาตนะครับเป็นที่อนุญาตนะครับ
เราไปพวกเรือ
ก็บอกว่าเคล็ดลับหรือฮิกมะห์ในการบัญญัติการกู้ยืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับการให้กู้ยืมถือว่าเป็นสุนัตนะครับ ใครให้คนคนหนึ่งยืมนะเป็นสิ่งที่ได้ผลบุญมากมายนะครับ เพราะ เป็นการกระทำดีต่อผู้ที่มีความจำเป็นหรือผู้ที่ลำบากนะครับ ทำให้เขาเนี่ยได้รับความสมหวังในสิ่งที่เขาต้องการนะครับในยามจำเป็นนะครับ ฉะนั้นใครที่ให้กู้ให้ยืมเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อย่างแท้จริงเนี่ยผลบุญจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ความประเสริฐของการกู้ยืมนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่า นะซึ่งมีใจความว่ามีใครบ้างไหมที่จะให้อัลลอฮฺทรงยืมหนี้ที่ดีแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มพูนหนี้นั้น ให้แก่เขามากมายหลายเท่าและอัลลอฮฺนั้นทรงกำกับไว้แล้วว่า พระองค์จะ เพิ่มนะครับทวีคูณสิ่งเหล่านั้นให้กับผู้ที่ ทรงให้ยืมหนี้ที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดที่ทำให้มุมินคนหนึ่งคนใดนะครับพ้นจากความยากลำบากในโลกนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความลำบากในวันกิยามะห์ในโลกหน้าด้วยเช่นกันนะครับและผู้ใดให้ความสะดวกสบายนะครับแก่ผู้ที่ลำบากยากเข็ญอัลลอฮ์ก็จะให้เกิดความง่ายดายนะครับ ความสบายแก่เขาในโลกหน้านะครับ และผู้ใดปกปิดสิ่งที่น่าอับอายของมุสลิมคนหนึ่งคนใดนะครับ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะ ทรงปกปิดนะครับความน่าอับอายของเขาในโลกหน้าด้วยเช่นกันนะ และอัลลอฮ์จะคอยช่วยเหลือบ่าวคนหนึ่งตราบที่เขาช่วยเหลือเพื่อนของเขานะครับ แสดงว่าคนคนหนึ่งคนใดนะครับ ปฏิบัติดีต่อเพื่อนมุสลิมของเรานะครับ อัลลอฮ์ก็จะปฏิบัติดีกับเขาในโลกหน้าด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้น เราจะต้องปฏิบัติดีกับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ การให้กู้ยืมนะครับ เป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับสำหรับศาสนาอิสลามนะครับ แต่ต้องรู้จำนวนที่แน่นอนนะครับ นะ สิ่งที่ สามารถกู้ยืมได้นะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่มีราคานะครับ และผู้กู้ยืมก็จะต้องชดใช้นะครับการกู้ยืมนั้นนะครับ ถ้าหากว่าชดใช้กับสิ่งที่กู้ยืมมาเป็นสิ่งที่เหมือนกันก็ได้หรือถ้าไม่เหมือนกันแต่กำหนดราคาที่แน่นอนมา ทดแทนกันนั้นก็เป็นที่อนุญาตนะครับ นะทุกการกู้ยืมนะครับ ที่นำมาซึ่งขอมาด้วยนะครับที่นำมาซึ่งผลประโยชน์นะครับนะ ที่ ผู้ให้กู้นะครับ นะ ไม่หวังผลประโยชน์เป็นที่อนุญาตแต่ถ้าหากว่าผู้ให้กู้หวังผลประโยชน์เช่นให้กู้ไป 1,000 บาทนะครับพอพ้นผ่านไป1 ปี นะผู้ให้กู้บอกแก่ผู้กู้ว่า จะต้องมอบเงินให้ฉันนะ 1,200 บาทนะครับ นะอันนี้เกินไปอีก200 บาทนั้นถือว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นที่ฮารัมไม่อนุญาตนะครับ นะฉะนั้นการกู้ยืมเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าหากว่าเรา ไม่รู้หรือว่าสร้างให้เกิด ความลำบากแก่ผู้ขอกู้ยืมและเกิดดอกเบี้ยขึ้นมาจะทำให้เรานะครับ ทั้งผู้กู้และผู้ให้ยืมนะครับเกิดความลำบากนะครับทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะครับฉะนั้นขอให้ เรานะครับให้ยืมให้ถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยนะครับแบบฝึกหัดนะครับ1ผู้ใดให้ความสะดวกสบายนะครับแก่ผู้ลำบาก อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนเขาอย่างไรนะครับ2การให้กู้ยืมถือว่าเป็นสุนัตเพราะเหตุใดครับ3อันก็คืออะไรนะครับ4ผู้ที่ปกปิดนะครับสิ่งที่ในอับอายของเพื่อนมนุษย์มุสลิมคนหนึ่ง อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนเขาอย่างไรนะครับ5การให้กู้ยืมนะครับทรัพย์สินนะครับโดยไม่ต้องให้ผลประโยชน์เช่นให้กู้ 1,000 บาทนะครับ นะ แต่จะต้องจ่าย 1,200 บาทหลังจาก1 ปีเป็นต้นศาสนานะครับ อนุญาตให้กระทำได้หรือไม่นะครับเพราะเหตุใดนะครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับ ตอบคำถามได้ถูกต้องสมบูรณ์และก็ได้คะแนนเต็มทุกคนนะครับนะและขอให้เราทุกคนนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ทุกคนนะครับพ้นจากภัยบาลอต่างๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์